เอาเห็นประตัว เอาเอา เอ็ง เอาเข้าลุมเลยเข้าลุม เอามาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวายกินข้างแพนะครับ เสียดายนะครับ เสียงลอกตัวนี้ไม่ดังนะครับ กลัวหลุดก็กลัวหลุดนะครับนี่ครับ น่าจะมีไซส์สามโลนะครับ โอ้ ถือว่าเป็นโทฟี่ของปีนี้เลยนะครับผม ยังไม่ได้เปิดคลิปนะครับ
ใช่ใช่ สวาย
นี่นะครับผม
เปิด Messenger เปิด Messenger
น่าจะ สามโลเกือบเกือบสามโลนะครับ สองทุ่มสี่สิบนะครับตอนนี้ สุดยอดครับถือว่ารอดแห้วแล้วครับวันนี้ แต้มแรกเปิดตัวได้ดีนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่อยู่
หืม
ไม่อยู่เฮ้ย
แม่นละเองเอาเลย
สังขวาสนะครับ กินขนมปังนะครับ เดี๋ยวเก็บแต้มไว้ก่อนครับ ครับ สวัสดีพี่ๆนานาและท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับช่อง Tas Fishing นะครับผม ครับวันนี้พาพี่ๆนานาและท่านผู้ชมมาลงแพกันเหมือนเดิมนะครับผม แต่วันนี้มาไกลหน่อยครับ มาลงแพที่อ่างทองนะครับผม อำเภอไชโยนะครับ แพเคียงน้ำนะครับผม เป็นแพเปิดใหม่นะครับ แพนี้เพิ่งเปิดได้ประมาณสองเดือนนะครับผม ตั้งใจจะมาจะมานานแล้วครับผม พอดีช่วงสองเดือนประมาณสองเดือนที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่แพเปิดใหม่ๆเลยพอดีมีธุระกลับบ้านต่างจังหวัดบ่อยนะครับ กลับบ้านไปสามรอบนะครับ ในรอบสองเดือนนะครับผม ช่วงนี้คลิปก็เลยจะห่างๆหน่อยนะครับ ครับตอนนี้เวลาสองทุ่มนะครับผม ผมก็ลงลงเหยื่อไปแล้ว แล้วก็มีแต้มมาแล้วนะครับผมก็อย่างที่เห็นไปนะครับ ก็เป็นสวายนะครับ ไซส์ไซส์ดีเลยครับ ไซส์น่าจะเกือบเกือบสามโลได้นะครับ กินข้างแพนะครับผม ตอนนี้ผมลงข้างแพไปสามคันนะครับ ก็มีตะกร้อสองคันนะครับ ข้างแพ แล้วก็มีเหยื่อไส้เดือนด้วยนะครับผม แล้วก็มีหน้าแพ ตะกร้อหน้าดินห้านะครับ หน้าแพ แล้วก็มีขนมปังหนึ่งคันนะครับผม ไปรับชมแพกันก่อนครับผม ไปครับ ครับ เริ่มจากลานตีเบ็ดหน้าแพกันเลยนะครับผม นี่นะครับ แพใหญ่เลยนะครับ หน้าแพผมลงไปตอนนี้เก้าคันนะครับ ดูพื้นที่ยังเหลือเยอะเลยนะครับผม ยี่สิบคันน่าจะลงได้ครับ หน้าแพ ใหญ่มากครับ ช่วงนี้ก็น้ำค่อนข้างแรงนะครับผม ก็เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่อ่างทองหรืออยุธยานะครับผม ก็เบ็ด ผมก็ตีไม่ไกลนะครับ หน้าแพก็ตีใกล้ๆเอา แล้วก็ลงข้างแพ นี่ครับ ประมาณนี้ น้ำแดงเลยครับผม ช่วงนี้ นี่ครับ ด้านในแพนะครับ ด้านนี้ก็จะมีชุดโต๊ะให้นะครับ โต๊ะเก้าอี้นี่ครับ ไฟส่องสว่างไม่ต้องกลัวนะครับ แพนี้ สว่างแน่นอนนะครับ นี่ครับผม มีที่นั่งเล่นให้ตรงนี้นะครับ มากับมือสวิงเหมือนเดิมครับวันนี้
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม
ไฟมีทางซ้ายและขวาเลยนะครับผม
มีอันนี้ด้วยเนี่ย ให้
นี่
ที่พาน้องๆมาได้เลย
นั่งเล่นชิวๆครับ แล้วก็จะมี ปลั๊กไฟให้ตรงนี้เลยนะครับ
มีพัดลมใหญ่
มีพัดลมให้นะครับ พัดลมเสื้อชูชีพนะครับผม สวิงกระชังมีหมดนะครับที่แพนี่ครับ แล้วก็จะมีปลั๊กให้ตรงนี้อีกครับปลั๊กไฟ นี่ครับผมมีถังน้ำแข็งนะครับ พร้อมน้ำแข็งให้นะครับนี่ครับ
ฟรีบอก
ฟรีนะครับผมของแถมนะครับ ต้องบอกเลยราคาถูกมากนะครับแพ กับสภาพแพแบบนี้นะครับผมนี่ ด้านนี้ก็เป็นตู้เย็นนะครับมีตู้เย็นให้ กาแฟนะครับผมกระติกน้ำร้อนนี่ครับ มีปลั๊กไฟตรงนี้ก็มีให้นะครับ ข้างในตู้เย็นมีน้ำดื่มให้นะครับผม นี่ น้ำดื่มก็ฟรีนะครับ อันนี้จะเป็นโซนข้างหลังแพนะครับผม แพก็เดินลงมาเลยครับรถจอดข้างบนนะครับ รถจอด ถึงทางลงแพนะครับผมแล้วก็เดินลงมาสะดวกครับไม่ต้องขนของไกลนะครับผม อันนี้เป็นด้านหลังแพนะครับนี่ มีโต๊ะให้อีกหนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้ พร้อมปลั๊กไฟ จุดปลั๊กไฟเยอะมากนะครับมีรอบแพแล้วครับผม นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นเตาปิ้งย่างนะครับด้านหลังแพ นี่ครับผมโอ้โหสุดยอดมาก สายพักผ่อนตกปลาต้องมานะครับ แพนี้ นี่ครับปลั๊กไฟตรงนี้ให้อีก มีให้เยอะจริงๆนะครับปลั๊กไฟ อันนี้ มีเตาแก๊สให้นะครับ ถังใหญ่เลยนะครับเตาแก๊ส นี่ครับผม เตาแก๊สอ่างล้างจานนะครับ ด้านนี้เป็นเครื่องครัวนะครับผม อุปกรณ์มีครบครับ เตาถ่านก็มีให้นะครับข้างล่างเครื่องครัวนะครับตามนี้เลย ครบมากๆต้องบอกไว้อย่างนี้เลยนะครับแพนี้ถ่านยังมีให้นะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ ด้านนี้ก็มีกระติกน้ำร้อนให้อีกนะครับหม้อหุงข้าวนะครับผม ด้านบนข้างบนมีเตาไฟฟ้าให้อีกนะครับนี่ ครบมากครับอุปกรณ์ ด้านนี้ก็เป็น เครื่องดื่มครับ มีเบอร์โทรติดไว้นะครับโทรสั่งได้ครับ เมนูอาหารนะครับ
สังขวาสังขวาอะไรมั้ง
มีหลากหลายมากนะครับผม หมูกระทะนะครับ อาหารตามสั่งอาหารจานเดียวมีหมดนะครับ ด้านนี้เป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำ พัดลมยังมีให้นะครับในห้องน้ำ บัวนะครับผม โอ้โห เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ครบจริงๆนะครับ อุปกรณ์ นี่ครับผม ห้องน้ำ ชักโครกอย่างดีนะครับ อ่างล้างมือครับผม เราไปดูห้องนอนกันต่อนะครับ ห้องนอนก็อยู่ด้านนี้เลย
บ่ไปอ่างทอง
เปิดไฟ นี่นะครับผม ห้องนอน เป็นห้องแอร์นะครับ มีทีวีให้นะครับผม เตียงนอน เครื่องนอนนะครับ ครบ ผ้าเช็ดตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นเตียงเสริมนะครับ เครื่องนอน มีให้ครบนะครับ ปลั๊กไฟไม่ต้องบอกนะครับผม เยอะมาก นี่ครับ ใหญ่นะครับ ห้องนอน นี่ครับผม ครับ สภาพแพก็ประมาณนี้นะครับผม มีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างจริงๆนะครับ สำหรับแพเคียงน้ำนะครับ ที่อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับผม ส่วนค่าบริการก็ต้องบอกว่าถูกมากนะครับผม ก็กะแพพัดลมนะครับ ถ้าไม่เอาแอร์นะครับ กะละหกร้อยบาทนะครับผม ถ้าเอาแอร์ก็เพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ กะละเจ็ดร้อยบาทนะครับผม ทักมาสอบถามทางเพจของแพนะครับผม หรือจะเบอร์โทรข้างล่างนี้โทรมาสอบถามได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม บริการดีประทับใจแน่นอนนะครับผมแพนี้ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยครับผม เราก็มาตามลุ้นไปด้วยกันนะครับ คืนนี้ ยาวๆครับผมครับ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มนะครับผม ยังไม่มีแต้มเพิ่มนะครับ สำหรับวันนี้ ช่วงนี้แม่น้ำเจ้าพระยาปลาค่อนข้างกินห่างตัวอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าน้ำมีระดับสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ไหลแรงนะครับผม ก็สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ คืนนี้ฝนก็ปล่อยทั้งคืนนะครับ ตอนนี้ก็ยังปล่อยอยู่นะครับผม ก็มาตามลุ้นไปด้วยกันว่าจะมีผลงานให้รับชมกันเพิ่มหรือเปล่านะครับผม ปรากฏ เอา ปรากฏครับผม กินคันข้างแพนะครับคันเดิมนะครับคันหมานครับวันนี้ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนนะครับผม มาตามลุ้นกันต่อนะครับ ก็วาดครับ นอนอยู่นะครับผม แล้วก็ลงเบ็ดทิ้งไว้นะครับปลากินนะครับ ตี ตีห้าครึ่งนะครับตอนนี้ มาได้ไงไม่รู้นะครับปลาดุกแล้วครับ <laughs> ดูตัวแล้วครับ ไซส์โลครับ ตัวเหลืองเลยนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมที่แพเคียงน้ำนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงห้าสิบนะครับผมผมก็ทยอยเก็บคันตั้งแต่ช่วง เจ็ดโมงยี่สิบ ครับ ตอนต้นคลิปผมไม่ได้บอกนะครับถ้าท่านผู้ชม ท่านไหนจะมาลงสองกะนะครับ สำหรับแพที่นี่เขาก็มีมีอาหารเช้าให้นะครับผมอยากแนะนำนะครับแพนี้อีกหนึ่งแพนะครับผม ก็มีมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างนะครับ สายพักผ่อนตกปลาครับผมแนะนำเลยครับ ขอบคุณพี่ๆน้าๆและผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับผม เราก็มาดูผลงานปลารวมกันนะครับผม ไปรับชมกันเลยครับ สามแต้มนะครับผมปลาสังขวาสลอดกระชังไปหมดแล้วนะครับสวายหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็ปลาดุกนะครับ แล้วก็มีปลากดนะครับหนึ่งแต้มสามสายพันธุ์เลยครับวันนี้ ยอดครับ ปลาดุกอีกหนึ่งแต้มนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปหน้าเราจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากพี่ๆน้าๆคอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม